สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาผัดมาม่า ใส่ถั่วงอกนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมี มาม่าสองห่อนะคะ แล้วก็ถั่วงอกนะคะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ หัวกะหล่ำปีนะคะ ครึ่งหัวนะคะ หั่นเป็นคำค่ะ แล้วก็ แตงฟ้านะคะหนึ่งลูกหั่นเป็นสไลด์อย่างนี้นะคะ แครอทครึ่งหัวหั่นเป็นดอกไม้นะคะ <coughs> ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ สิบชิ้นนะคะ ไก่นะคะ แล้วก็มีปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ เอ่อผงรสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมห้ากีบหั่นสไลด์นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ แทนน้ำมันนะคะ วิธีทำนะคะ ก็ตำกระเทียมก่อนนะคะ เอากระเทียมลงไปเลยค่ะ ตำกระเทียมลงไปนะคะ พอหยาบๆนะคะ ตำกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตั้ง ตั้งไฟเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่ไปห้าร้อยมิลลิกรัมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ กระเทียมลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมแล้วก็ ใส่มาม่าลงไปเลยนะคะ มาม่าสองห่อนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่มาม่าลงไปเลยนะคะ เร่งไฟนิดนึงค่ะ ใส่มาม่าให้มาม่า ให้มาม่าเอ่อนิ่มนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ใส่หมูลงไป เอ้ยใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ ใส่กะหล่ำปีลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวปรุงรสทีหลังนะคะ ให้ผักสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวทอดทอดไข่ใส่ได้เลยค่ะ ทอดไข่ใส่เลยนะคะ ใส่ไปหนึ่งใบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ก็เดี๋ยวปรุงรสได้เลยนะคะ ผัดมาง่ายมากง่ายๆนะคะครัวไทยวันนี้ทำคลิปง่ายๆนะคะ รับลมเย็นๆหนาวๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ปรุงรสไปเลยนะคะ ปรุงปรุงรสด้วยผงรสดีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายใส่ลงไปนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ ถ้าถั่วงอกเยอะไปก็ใส่แค่ครึ่งเดียวก็ได้นะคะ ใส่ไปประมาณ สามส่วนนะคะ ถ้าเยอะไปก็มันสี่ส่วนแล้วก็ใส่ไปสามส่วนเหลือไว้ส่วนนึงนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใส่ถั่วงอกน่าทานมากเลยค่ะ ใส่แตงกวาลงไปเลยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะปราศจากน้ำมันนะคะ วันนี้ครัวไทยทำคลิปง่ายๆนะคะผัดมาม่าใส่ไข่ใส่ไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวครัวไทยจะให้ดูในกระทะนะคะ ใส่แครอทด้วยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ปราศจากน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดง่ายๆนะคะ วันนี้ครัวไทยทำ ผัดถั่วงอก กับมาม่านะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ กับเนื้อไก่ใส่ไข่นะคะ อันนี้นะคะ ผัดมาม่าถั่วงอกนะคะ ใส่ไข่ใส่เนื้อไก่นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ปราศจากน้ำมันนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานให้สวยงามค่ะ ผัดมาม่านะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดมาม่าใส่ถั่วงอกไม่ใส่ น้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ใส่แครอทด้วยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ คนในครัวไทยจะเน้นสุขภาพนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ผัดเอ่อ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะครัวไทยจะให้ดูในชามนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูในชามเลยค่ะ ผัดไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดมาม่าไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ผัดมาม่านะคะ ไม่ใส่น้ำมันเพื่อสุขภาพนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใส่ถั่วงอกนะคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ผัดมาม่าไม่ใส่น้ำมันค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดถั่วงอกผัดมาม่าใส่ถั่วงอกนะคะ ไม่ใส่น้ำมันใส่ไข่ใส่ไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ครัวไทยได้ผัดเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ผัดมาม่านะคะ ไม่ใส่น้ำมันค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่น ได้ผัดมาม่าไม่ไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ